สบายดีพี่น้อง ปองปายสุภุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมา
มามาคำ
กินมะขามดองมื้อนี้นะ น้องตู่
มา มาคำแล้ว
อยากมะขามดอง <laughs> ซึ่งว่าแม่ใส่ ได้ดองไว้สองสามมื้อแล้วเนาะสามมื้อนี้ ก็เลยมาซิมเบิ่งกัน พอดีแซ่บ
กับกับกับ
พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย
กับกับ
จะได้เอามะขามดองดองจ้ำแจ่ว ตำแจ่วพง แจ่ว เจียวเกลือ ใส่ข้าวคั่วอ่า
แบบแบบ
อ่ากินมึงดูน้องตัว อืม โอ้แซ่บเลยพี่น้องไง อืมอืม
สบายดีสบายดี
แม่ใส่กับมาห่วมนำ
แซ่บแซ่บ
สบายดีแม่ใส่
พอดีกินเนาะสองคืนน่ะพอดีกิน
อืม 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 ก่อน
หัวหยงหัวหยองเอาหลาน
กินให้ กินให้ เอฟ ซี บัง หัวยุงหัวยองหมดเป็นอะไร
แซ่บแซ่บพอดีกรอบ
โอ้ย เพิ่นเอาหลาน หลานน้อยกำลังซน หัวยุงหมด
กับกับกับยังมาเลย ยัง
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
พอดีกรอบ
มาเด้อแม่น้อยพ่อวัน
กรอบกรอบ
น้องอ้น มากินน้ำกัน ไปหากันบ่ได้พี่น้อง
มาสุขุสุคนมาเด้อ
ช่วงระยะพักโควิดนี้ อยู่ไผอยู่มัน ไปหากันบ่ได้
เอิ้นมากินสุขุสุคน
บางกันไปพี่น้อง
กักตัวอยู่เฮือนไผเฮือนลาว บ่ไปหากันเพื่อต้านโควิด เลยเฮ็ดอันมะขามดองไว้กิน อืม บวนง่ายๆตัว
หอมหาของแม่ นั่นล่ะ
เป็นได้น้องตู่ สิหมดอยู่บ่นี่นะ อืม ปกติถ้าเรากิน มะขามดิบธรรมดาเนี่ยมะขามส้มธรรมดานี่ได้ได้บ่หน่วยหนึ่ง แต่ว่ามากินแบบนี้นี่มันเป็นสิบ มันหวาน
บ่พอ
บ่พออีก เอากินหลายพอดอก น้องตู่ว่าบ่พอกินว่าซั่น แต่จังว่านี่แหละเนาะ มันแซ่บเลยพี่เนาะ มันแซ่บกินเป็นชิปก็หมดคือว่าแล้วเนาะ
มันก็ เป็นไง
มันกรอบไม่ใส่ช่างเฮ็ด เนี่ยผู้นี้แหละเป็นผู้เฮ็ด แซ่บแซ่บ แซ่บตั้งแต่ใด
ว้า
กำลังขี้ดื้อ เก็บซ้ำเก็บกระปู
อ่ากล้วยก็
สะดือสะดือก็บ่เห็น
ซ้ำเก็บกระปู
ก็ก็
เก็บกระปูใส่กระด้งมันมา
ก็
อ่ะนี่บ่เห็นบ่
อยู่ในนะฮะ ถ้าปอนอยู่ใน อืม
ก็
อ่ะไปเก็บ
เอาไปซะย่าเอาไปซะ
ไปเก็บเก็บไปเก็บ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 
อืม
จักโมงแล้ว จักโมงแล้วได้แล้วแล้วแล้ว
อืม
ไป
ก็แบบ
กินนมอีกวะ
พอดีบ้าง
อืมพอดีเนาะ ส้มน้อยๆหนึ่ง
กินอีกบ่
อยู่นั่นกะหวาน ดองใส่น้ำตาลลายเติบ
มัม มัม
แซ่บได้พี่น้องผู้ใดเคยกินอยู่บ่
มันก็
กินมะขามดอง
เอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำมา
ก็บิ๊กเลยแก
เอาน้ำมาน้ำน้ำเอ๊ะค่ะ
อืม
มันก็บอก มันก็มันก็บอก
อืม
เบิ้ง
บางพวกก็บอก
อย่าดื้อหลายอย่าดื้อหลายไปเอาน้ำพุ
บางพวกก็บอกแบบ
อืม
น้ำน้ำ
ชมๆหน่อยหนึงสำนีนะพอดี
อืม
ว้า
พอดีกิน
อื ม
ว้า
น้อยสิหมดได้ได้นี่เนาะ
แก้วก็บอก
อืม ตัดเทื่อละครึ่งหน่วย
อืม
ว้า
อ่า อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเริ่มมาปุ่งไง
ไม่ได้ไม่ปรุงเด้อ ลุงนภาเนาะ ลุงนภาสาวเชโน
มาเริ่มมาปุ่ง อังมาปุ่ง
กินอ่างไม่ปรุงก่อน
บ้า
ไม่ปรุงเห็นได้ยากได้เนี่ย เอาผู้ใดอยากได้สูตรดองมะขาม สูตรของแม่ใส่เคยเฮ็ดนี่นะมันคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใส่สิแนะนำให้ เอามือเฮ็ดกินเอง รับประกันว่าแซ่บๆ น้องหมดจะได้นี่แน่ตัว ไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า ในมันไหลออกไหลออก มาเถอะ ไหลเข้าลุด
ไม่พี่น้อง
ปีนี้หากเฮ็ดกินเท่าเดียวเนาะ
อืม
เพราะว่ามะขามมันกับบ่ทันแก่เนี่ย
บึ้งไงบึ้ง
อืมบ่ทันได้เบ่ง อันมะขามเหิมได้กับบ่เป็นได้พี่น้อง เวลาเราไปแช่มันจะเปื่อยเบิด เอาพอดีกำลังเบ่ง
ไปบึ้งบึ้ง
กำลังเบ่งอันแก่นของมันยังเขียวอยู่
แกก็ได้
อืม
บอกกันไป
มันก็สิปอกสบายในเวลามันความเบ่งแต่ว่าเวลามันเหิมแล้วมันก็ เอาไปแช่น้ำคืนนึงอันมันจะเปื่อย จะเปื่อยก็ถือว่าเสียมะขาม
อะทองพุ่งอะไรลีลีลี นี่ นี่ คนคนดินไหน
มะขามใหญ่เท่าใดแห้งคักได้พี่น้อง
อืม
มะขามโค้งหน่วยบักใหญ่หันแห้งคัก ปอกก็ง่าย เวลากินก็มีนวลหลาย
อืม
อืมได้ยินแต่เสียง ว่าก็บ่ทันแจ้ง น้องตู่ก็ยอมแล้ว <laughs> กินบ่หมด <laughs> พี่น้องเอ้ยยังสี่ห้ามาก เอ้ยว่าสิกินหมด อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พ่อวง อ่าไว้กับหมดทุกๆท่านเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี